สุดยอดพระอภิญญาแห่งเมืองกรุงเก่า ท่านสาธุชนที่เคารพรักที่ท่านจะได้สดับรับฟังต่อไปนี้เป็นเรื่องราวที่ไม่เกินไปจากความเป็นจริงของพระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงอภิญญา ขึ้นชื่อว่าฤทธิอภิญญานั้นเป็นสิ่งที่ปุถุชนก็สามารถจักสร้างให้เกิดในตนได้ฟังดูเหมือนง่ายๆแต่กว่าจะได้มาต้องอาศัยความเพียรขั้นสูงในทางสมถกรรมฐาน และเรื่องราวที่จะได้กล่าวถึงในความอัศจรรย์แห่งผู้ทรงฤทธิ์ต่อไปนี้จะยังไม่ขอเอ่ยถึงนามท่าน ขอให้คุณผู้ฟังติดตามไปจนถึงตอนท้ายจะได้เปิดเผยเฉลยให้ท่านทราบว่าสุดยอดพระอภิญญาแห่งเมืองกรุงเก่านั้นแท้จริงท่านคือผู้ใด หน้าที่สำคัญของภิกษุสงฆ์คือสอนสั่งสาธุชนให้เชื่อมั่นว่ากรรมมีจริงทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ทั้งดีและชั่วจะมีผลต่อเนื่องไปถึงชาติหน้าได้ด้วย เมื่อสาธุชนเชื่อมั่นดีแล้วท่านจะสอนสั่งธรรมะชั้นสูงยิ่งๆขึ้นไปอีกด้วยหวังให้เขาได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นอย่างน้อยและสามารถเข้าสู่ครรลองคลองธรรมสำเร็จเป็นอย่างมาก ปัญหาของท่านมีว่าคนไทยส่วนใหญ่เลื่อมใสพระที่ขลังขลัง ฉะนั้นการนำพลังจิตชั้นสูงมาแสดงความขลังเสียก่อนย่อมกระตุ้นศรัทธาให้เกิดขึ้น คนเราถ้าศรัทธาเลื่อมใสเสียอย่างเดียวไม่ว่าเทศสอนเช่นไรก็จะเชื่อฟังหมด นี่คือกุศโลบายธรรมของหลวงปู่รูปหนึ่งที่ใช้ได้ผลมาแล้วเมื่อร้อยกว่าปีก่อน กุศโลบายแรกที่นำมากล่าวถึงเกิดขึ้นที่คลองข้างวัดซึ่งท่านจำพรรษาอยู่คลองนี้เป็นแหล่งใหญ่ของปลาปักเป้า เด็กวัดลงเล่นน้ำกันเมื่อไรเป็นต้องโดนปักเป้ากัดแทะเนื้อร้องลั่นกันเมื่อนั้นต้องวิ่งโรบไปขออดสดสรรพคุณจากหลวงปู่รักษาแผลที่โดนกัด เหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นบ่อยๆท่านเองเป็นสมภารเจ้าวัดถ้าเฉยไว้ก็ดูกระไรอยู่ วันหนึ่งหลวงปู่จึงมีคำสั่งให้เด็กวัดกระโจนลงเล่นน้ำกันตูมตามเพื่อล่อปักเป้าให้เล่นงานเด็กๆเด็กวัดด้วยความยำเกรงท่านก็ยอมทำตามปรากฏว่าทุกรายโดนปักเป้ากัดติดแขนขาตะกายขึ้นตะลิ่งร้องลั่นว่าหลวงปู่ช่วยด้วยเสียงหลง ท่านก็นำปลาที่กัดเด็กใส่ถังน้ำครบทุกตัวน่าประหลาดที่เด็กปลอดภัยดีหาบาดแผลที่โดนปลากัดไม่ได้สักคน ขณะปลาปักเป้าในถังตกใจดิ้นผงผางหลวงพ่อท่านก็ยื่นมือลงไปคนในถังก่อนจะนำปลาไปปล่อยลงคลองตามเดิม นับแต่วันนั้นเป็นต้นมาเกิดมหัศจรรย์ไม่มีปลาปักเป้ากัดใครอีกพวกเด็กวัดกระโจนเล่นน้ำได้สบายใจ ครั้นพ่อแม่เด็กและชาวบ้านข้างวัดล่วงรู้ถึงสังฆานุภาพของหลวงปู่ ต่างก็อัศจรรย์ใจที่ท่านสามารถกำราบความดุร้ายของปลาปักเป้าได้อย่างง่ายดายทั้งที่มันเป็นจอมดุประจำคลอง อันหนึ่งยุคสมัยที่ท่านดำรงธาตุขันธ์อยู่ที่วัดในเขตอยุธยากรุงเก่า พระเณรที่วัดของท่านต้องออกธุดงค์เป็นธรรมเนียมปฏิบัติ อันว่าป่าที่ท่านนำลูกวัดท่องธุดงค์เป็นป่าในอดีตเมื่อหนึ่งร้อยปีเศษมีอันตรายจากสัตว์ป่าดุร้ายและอาถรรพ์มืดมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า กระนั้นพระเณรก็ยังอุ่นใจด้วยภายใต้การนำของท่านรับประกันความปลอดภัยได้เต็มร้อย สำหรับหลวงปู่การเข้าป่าช่วยให้รู้จักพืชสมุนไพรร้อยแปดพันประการท่านจะทดสอบดูจนรู้สรรพคุณของโอสถทุกขนาน กระทั่งทำหน้าที่แพทย์แผนโบราณได้อย่างน่าอัศจรรย์ และได้ใช้ความสามารถนั้นรักษาโรคช่วยญาติจนไม่พ้นทุกข์หายขาดจากโรคมานักต่อนักแล้ว อย่างไรก็ดีโรคที่ดื้อยาก็ยังพอมีอยู่ ถ้าดื้อนักท่านก็จะใช้พุทธาคมเสกเป่าร่วมกับหยูกยาอันมีสรรพคุณกำจัดโรคให้หายขาดได้ทันตาเห็น หลังจากนั้นคุณวิเศษของท่านจึงลือกระฉ่อนไปทั่วทุกหัวระแหงในที่สุดแม้แต่สมเด็จกรมหลวงชุมพรซึ่งสนพระทัยในพุทธาคมพระองค์ท่านก็ยังเสด็จไปถวายตัวเป็นศิษย์หลวงปู่ เมื่อได้ร่ำเรียนแล้วก็ยิ่งเลื่อมใสในวิทยาคมของท่านอย่างสุดซึ้ง อีกคราวหนึ่งเป็นช่วงออกพรรษาหลวงปู่ได้นำพระลูกวัดธุดงค์ไปถวายนมัสการเจดีย์เมืองพม่ารอนแรมในป่าดงดิบจนถึงริมฝั่งแม่น้ำสะโตงอันกว้างใหญ่ ปรากฏว่าบริเวณที่พากันไปหยุดอยู่นั้นมองหาเรือแพข้ามลำน้ำสักลำก็ไม่มีด้วยไกลจากชุมชนเป็นอย่างมาก เหลือทางเดียวที่จะข้ามไปได้นั่นคือ หลวงปู่หันไปบอกคณะธุดงค์ให้เอาผ้าผูกปิดตาแล้วเข้าแถวเรียงหนึ่งเกาะชายจีวรท่านต่อๆกัน เมื่อเกาะเสร็จแล้วห้ามพูดห้ามส่งเสียง ได้เวลาเอาผ้าออกเมื่อไรท่านจะบอกเอง เมื่อเรียบร้อยตามท่านสั่งขบวนพระเณรก็ก้าวเดินติดตามท่านลงจากตลิ่งข้ามแม่น้ำสะตงอันกว้างใหญ่ เดินอยู่พักใหญ่กว่าจะข้ามลำน้ำถึงริมตลิ่งฝั่งเมืองพม่า คณะก้าวเดินอยู่นั้นคณะธุดงค์ทั้งหมดรู้สึกมันเดินอยู่บนแผ่นดิน รอจนหลวงปู่มีคำสั่งให้เปิดผ้าปิดตาออกปรากฏเป็นอัศจรรย์ว่าจีวรของพระเณรทั้งคณะไม่เปียกน้ำแม้แต่รูปเดียว เรื่องนี้หลวงปู่ทาผู้ทรงวิทยาคุณเข้มขลังแห่งวัดในอำเภออุทัยจังหวัดอยุธยาซึ่งเรียกหลวงปู่ของเราว่าหลวงพี่และได้ร่วมอยู่ในขบวนธุดงค์คราวนั้นท่านเมตตาเล่าให้พระภิกษุสามเณรหลายรูปโดยสรุปตอนท้ายเรื่องว่า หลวงพี่องค์นี้สำหรับนักเดินบนผิวน้ำคนเดียวไม่พอยังพาหมู่คณะเดินข้ามแม่น้ำทั้งสายได้ด้วย อิทธิวิธีที่หลวงปู่เคยแสดงให้ประจักษ์อีกครั้งคือคราวที่พระเณรที่วัดของท่านรับนิมนต์ต้องเดินทางไปยังหมู่บ้านหนึ่ง ก่อนเดินทางมีเมฆฝนตั้งเขาทะมึนพระเณรเกรงฝนจะตกเปียกปอนจึงเร่งให้หลวงปู่ลงจากกุฏิ จะได้ไปทันหลบฝนที่บ้านเจ้าภาพท่านก็ยิ้มใจดี บอกพวกใจร้อนให้เดินนำหน้าไปก่อนท่านเองชราภาพมากแล้วขอเดินช้าๆไปตามหลัง เมื่อท่านก้าวพ้นซุ้มประตูวัดฝนหาใหญ่ก็เทจักจักทันทีน่าอัศจรรย์ที่ฝนเอาแต่เทกระหน่ำตามหลังท่านไม่ว่าท่านจะเดินแช่มช้าปานใดเม็ดฝนก็กระยะทิ้งช่วงตกอยู่ห่างท่านหลายศอกเสมอและตกตามหลังไปเรื่อยกระทั่งถึงบ้านงาน โดยที่จีวรหลวงปู่ไม่เปียกฝนแม้แต่น้อยสร้างความอัศจรรย์ใจอย่างใหญ่หลวงให้แก่พระเณรตลอดจนฝ่ายเจ้าภาพ ต่อมาอีกคราวหนึ่งหลวงปู่รับเป็นพระอุปัชฌาย์ที่บ้านคานหามไกลจากวัดราวสิบกิโลเมตรพศนั้นไม่มีรถยนต์หรือเรือกลไฟให้โดยสารหลวงปู่เองก็เป็นพระผู้เฒ่า ทำให้ก้าวเดินช้าไปตามวัยพระลูกวัดที่ไปเป็นพระอันดับเร่งท่านให้เดินไวๆหน่อย ด้วยใกล้เวลานัดเต็มทีท่านก็ยิ้มใจดีบอกพวกที่เร่งท่านให้เดินนำหน้าไปก่อน ตัวท่านจะเดินตามไปทีหลังพระลูกวัดก็เดินจ้ำพรวดแข่งกับเวลาจนถึงบ้านงานก่อนกำหนดแต่ทันทีที่ไปถึงทั้งหมดต่างต้องอัศจรรย์ใจ ต่างก็พูดไม่ออกบอกไม่ถูกด้วยปรากฏว่าหลวงปู่ท่านไปนั่งรออยู่ที่นั่นนานแล้ว นอกเหนือไปจากการมีอภิญญาสมาบัติคือมีฤทธิ์และแสดงฤทธิ์ได้ปฏิปทาสำคัญอีกอย่างหนึ่งของหลวงปู่ได้แก่การมีเมตตาธรรมสูงมาก ขนาดอีกาทวิบาทจอมระแวงภัยไม่ยอมเชื่องกับมนุษย์หน้าไหนทั้งสิ้นแต่กับหลวงปู่พวกมันเชื่องราวกับเด็กในโอวาท ชาวบ้านสมัยนั้นที่เห็นกับตาตัวเองต่างรู้สึกประทับใจไม่รู้ลืม เขาเล่าขานสืบๆกันมาว่าเมื่อครั้งกระโน้นธรรมเนียมการออกบิณฑบาตของพระเณรที่มีวัดอยู่ริมคลอง ตอนเช้าตรู่พวกท่านจะพายเรือลำน้อยผ่านบ้านเรือนให้ชาวบ้านได้ตักบาตรทำบุญ ญาติโยมส่วนใหญ่จะคอยดูว่าเรือลำใดที่เป็นเรือของหลวงปู่วิธีสังเกตก็ดูได้ไม่ยาก ด้วยเรือพระเณรอื่นๆเห็นเนื้อไม้ตลอดลำเรือชัดเจนแต่เรือท่านมีสีดำสนิทตั้งแต่หัวเรือถึงกลางลำเรือที่ท่านนั่งแจวอยู่ สีดำมะเมื่อมที่ไหนคือสีขนของอีกาที่เกาะอยู่บนเรือแน่นขนาด ยามใดญาติโยมลงจากตลิ่งเพื่อตักบาตรอีกาฝูงใหญ่ก็จะเหินขึ้นไปบินวนเหนือลำเรือไม่ห่างไปไหนรอจนการตักบาตรแล้วเสร็จหลวงปู่แจวเรือออกจากท่าน้ำอีกาทั้งฝูงก็จะร่อนลงมาเกาะบนเรือตามเดิม ข้างฝ่ายญาติโยมที่นำอาหารไปถวายถึงวัดจัดวางอาหารข้าวหวานไว้หลายสำรับแต่ฝูงนกกาที่รอหลวงปู่อยู่บริเวณนั้นพวกมันก็ไม่ผลีผลามเข้าจิกกินเป็นอันขาดมันทำตัวเรียบร้อยคอยท่านกลับมาก่อนครั้นท่านขึ้นจากเรือที่ท่าน้ำหน้าวัดอุ้มบาตรก้าวเดินผ่านพวกมันมันก็จะร่ำร้องดีอกดีใจ ต่างพากันบินล้อมหน้าล้อมหลังตามไปส่งท่านถึงกุฏิ เมื่อถึงเพลาขบฉันท่านจะจัดอาหารข้าวหวานล้อมองค์ท่านห่างๆฝูงนกก็เต้นแรงเต้นการายล้อมวงอาหารอีกทีหนึ่งรอจนท่านเปิดฝาบาตรเริ่มขบฉันพวกมันก็จะรู้ทันทีว่าเป็นอาณัติสัญญาณจากหลวงปู่จะบินพรึบพร้อมกันทั้งหลายร้อยตัวจิกกินอาหารที่ท่านจัดไว้ให้นาทีนี้ท่านฉันของท่านมันก็จิกกินในส่วนของพวกมันไป คราวใดมีการจิกตีทะเลาะแย่งอาหารท่านจะหยุดฉันในเดียวนั้นหันไปกล่าวอะไรเบาๆกับพวกมัน ศิษย์วัดที่เฝ้าดูแลท่านไม่มีใครได้ยิน แต่ทว่านกกาพวกมันรู้ภาษาของท่านอย่างลึกลับยุติการข่มขู่จิกตีก้มหน้าจิกกินอาหารกันต่อไปไม่ทะเลาะกัน เรื่องนี้ศิษย์ที่ใกล้ชิดสงสัยมากว่าท่านคุยกับนกการู้เรื่องกันได้อย่างไร คราวหนึ่งมีลูกศิษย์คนหนึ่งแกล้งนำจีวรท่านมาห่มดองก้าวเดินช้าๆเลียนแบบท่าเดินของหลวงปู่เพื่อต้องการจะลวงอีกา ดูทีเรื่องมันจะแสนรู้สามารถจับพิรุธได้ว่าหลวงปู่ตัวปลอมมีอะไรแตกต่างกับตัวจริงได้หรือไม่ อีกาทั้งฝูงจ้องเขม็งอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็ร่ำร้องกากาทำเมินเฉยไม่บินมารุมล้อมครั้นดูแล้วศิษย์ยังแซงปลอมเป็นท่านไม่ยอมเลิกฝูงอีกาจะถาถมรุมจิกตีจนต้องร้องโอดโอยเป็นหนีขึ้นกุฏิแทบไม่ทัน อันหนึ่งใช่แต่หลวงปู่จะมีฤทธิ์อภิญญาเป็นมหัศจรรย์มีความรอบรู้ระดับแพทย์ใหญ่ทางสมุนไพรและมีเมตตาธรรมสูงมาก ท่านยังมีวิทยายุทธไร้ผู้ต่อต้านได้อีกด้วย อันว่าวิทยายุทธเป็นความรู้พิเศษที่ท่านศึกษาในวัยเด็ก ทั้งนี้เพราะท่านเป็นชาวบ้านอรัญญิกมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวดถึงรุ่นบิดามารดา มีความช่ำชองในการตีเหล็กให้เป็นมีดเป็นดาบเฉกเช่นชาวอรัญญิกทั้งหลายท่านเองถ้าว่างจากการตีเหล็กจะสนใจเรื่องฟันดาบตลอดจนไม้พลองกระบองสั้น วันหนึ่งได้ฝากตัวเป็นศิษย์ครูดาบผู้หนึ่งด้วยร่ำลือกันหนาหูว่าครูดาบผู้นี้มีตำราวิทยายุทธเป็นมรดกตกทอดจากหลวงศรียศทหารเอกของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแห่งกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง ถึงแม้จะเป็นทหารชั้นขุนหลวงแต่หลวงศรียศเคยได้รับโอกาสให้ประลองเพลงดาบกับขุนทัพใหญ่ของพระเจ้าอยู่หัวนั่นคือพระยาสีหราชเดโชน้อย ซึ่งวีรกรรมของท่านผู้นี้มีจารึกอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์หลากหลายบทตอน ความพิเศษที่เกื้อหนุนให้เป็นแม่ทัพคือเพลงดาบไร้ผู้ต่อต้าน เหตุที่ไร้ผู้ต่อต้านทั่วแผ่นดินก็ด้วยพระยาสีหราชเดโช มีวิทยาคมลี้ลับกำกับเพลงดาบไว้อีกชั้นหนึ่งขณะไร่รำกระบวนยุทธสามารถใช้วิทยาคมทำให้หายตัวได้หนึ่งอึดใจ กอบกับเคยลงเลขเสกยันให้เนื้อหนังคงกระพันชาตรีศัตรูเก่งแค่ไหนก็ต้องพ่ายแพ้ท่านทุกราย ถ้าว่าคราวประลองเพลงดาบกับหลวงศรียศไม่ว่าท่านพระยาจะรำร่ายเพลงดาบเร็วปานจักผันเพียงไหน คุณหลวงก็ปัดป้องต้านทานได้หมดท่านพระยาเลยใช้วิชาหายตัวเข้าเอาชนะ มีสภาพเหมือนเงามฤตยูไหลล้อมร่างหลวงศรียศ กระนั้นคุณหลวงก็สามารถปัดป้องเอาตัวรอดได้ คมดาบท่านพระยาไม่ได้แอมเลือดคุณหลวงแม้สักเท่ากระพีกริ้น เมื่อการประลองผ่านไปพระยาสีหราชเดโชถึงกับบอกปากว่า ข้าเอาชนะหลวงศรียศไม่สำเร็จ ย้อนกลับมากล่าวถึงหลวงปู่ตอนวัยเด็กท่านฉลาดปราดเปรื่องทุกเรื่องราวสามารถร่ำเรียนเพลงดาบจากครูดาบได้ลึกซึ้งถึงแก่นแท้ แต่มีไว้ประดับความรู้เท่านั้นไม่เคยใช้ข่มเหงรังแกผู้ใด การต่อมาเมื่ออายุครบบวชได้บวชเรียนเป็นภิกษุสงฆ์ผ่านการปฏิบัติธรรมสมาธิจนมีพลังจิตแกล้วกล้าเป็นที่เคารพเลื่อมใสของสาธุชนทุกชนชั้น จวบกระทั่งล่วงเข้าสู่ปัจฉิมวัยท่านก็ยังคงร่ายรำเพลงยุทธเป็นการบริหารกล้ามเนื้อคลายความเมื่อยขบและอันว่าเพลงยุทธนี้มีทั้งพระเณรและฆราวาสมาขอร่ำเรียนกันมากหน้าหลายตา ท่านก็อนุโลมสอนให้ไม่ขัดข้องแต่ห้ามขาดมีนำไปใช้ในทางนักเลงก่อกวนชาวบ้าน อยู่มาวันหนึ่งคณะกระบี่กระบองจีนพ้นทะเลมีวิทยายุทธน่าเกรงขามเดินทางมาท้าประลองเอาชนะสำนักวิทยายุทธคนไทยเกือบทั่วแผ่นดิน เหลือเพียงสำนักวัดของหลวงปู่เท่านั้นที่ยังไม่ได้ท้าเมื่อมาถึงวัดรู้ว่าหลวงปู่เป็นเจ้าสำนักหัวหน้าคณะกระบี่กระบองเมืองจีนก็ขอท้าสู้กับท่านทันที โดยไม่สนใจว่าท่านเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าอีกทั้งยังแก่เฒ่าเหลาเหย่มากแล้วด้วย ปรากฏว่าท่านรับคำท้าแบบดวลเดี่ยวตัวต่อตัว จอมยุทธจีนชำนาญอาวุธพลองยาวใช้พลองเป็นอาวุธคู่มือบ่งบอกว่าเก่งกาจมากโดยตำราสรรพอาวุธเมืองจีนระบุว่าพลองเป็นบิดาของสรรพอาวุธทั้งปวง ข้างฝ่ายหลวงปู่ท่านยิ้มอารมณ์ดีใช้กระบองสั้นเป็นธรรมาวุธเข้าสู้กับอาวุธยาวของคนจีน ดูไปเสียเปรียบทุกประตูใช่แต่เท่านั้นท่านยังยอมเสียเปรียบอีกอย่างหนึ่งด้วยนั่นคือจอมยุทธจีนหัวซ้ายไปขวาได้ฝ่ายเดียว ตัวท่านจะตั้งรับเท่านั้นมิตีโต้เป็นอันขาด เมื่อได้ฟังดังนั้นจอมยุทธจีนเวชกันก็โมโหโกรธาเป็นการใหญ่คิดว่าท่านดูหมิ่นเพลงยุทธเมืองจีน เมื่อเริ่มสับประยุทธ์เลยควงพลองยาวฟาดกระหน่ำรวดเดียวปานสายฟ้าฟาด ผู้มุงดูทั้งฝ่ายไทยฝ่ายจีนว่าเสียวใจหายใจคว่ำไปตามๆกันด้วยเพลงยุทธเมืองจีนรวดเร็วปานลมกรด เห็นแต่พลองยาวรายล้อมรอบตัวหลวงปู่มองแทบไม่เห็นองค์ท่าน ทว่ากระบองสั้นตั้งรับรัดกุมอาศัยเคล็ดลับสงบสยบความเคลื่อนไหวชิงจังหวะใช้กระบองสั้นดักทางจู่โจมของพลองยาวได้ทุกครั้งไป ฝ่ายจอมยุทธจีนรุกไล่จนเหงื่อท่วมก็ฟาดท่านไม่โดนแม้แต่ชายจีวรก็เริ่มหอบซี่โครงบานเลยโดนท่านสั่งสอนให้หลาบจำใช้กระบองสั้นกระทุ้งโดนกึ่งกลางพลองยาวจนหักสะบั้นอยู่ในมือของจอมยุทธจีน ฝ่ายจีนเลยยอมรับความพ่ายแพ้อย่างศิโรราบก้มกราบขอขมาแล้วสรรเสริญท่านว่าวิทยายุทธหลวงปู่ผู้เฒ่าเป็นหนึ่งในแผ่นดินจริงๆขนาดเอาแต่ตั้งรับยังชนะได้ หลังจากคณะกระบี่กระบองยกพลกลับแผ่นดินจีนพ้นทะเลแล้วไม่ปรากฏจอมยุทธที่ไหนท้าสู้กับท่านอีกเลย ข้างฝ่ายหลวงปู่บางครั้งนึกครึ้มขึ้นมาให้ศิษย์จัดหาคันกระสุนมาสิบคัน ปั้นดินเหนียวเป็นลูกทรงกลมตากแดดให้แห้งและแข็งทำเป็นลูกกระสุนจากนั้นให้ศิษย์สิบคนยิงกระสุนใส่ท่านพร้อมกันท่านมีไม้พลองในมืออันเดียว แต่สามารถควงพลองเป็นวงกลมวงเล็กวงใหญ่มากมายหลายสิบวงจนมองไม่เห็นองค์ท่าน ลูกกระสุนที่ระดมยิงเป็นห่าฝนจึงไม่เล็ดรอดไปกระทบจีวรแม้สักลูกเดียว ฉะนั้นด้วยการมีฤทธิ์กสิณอภิญญาเป็นมหัศจรรย์อีกทั้งพรั่งพร้อมด้วยวิทยายุทธไม่มีภิกษุใดเสมอเหมือนกอบกับเมตตาธรรมใช้ความรู้ทางแพทย์สมุนไพรช่วยชีวิตญาติโยมมานักต่อนัก วันที่ท่านละสังขารมรณภาพ ชาวบ้านชาวเมืองต่างรู้สึกเหมือนร่มโพร่มไทรทองของพวกเขาโค่นลงแล้ว ต่างร่ำให้โศกาอาดูรไปทั่วทุกหย่อมหญ้าหลังการมรณภาพฝูงนกกาทั้งหลายที่เคยแวะเวียนมาแน่นขนาดวัดพลันหายสาบสูญไปหมดสิ้น แต่วันที่ท่านจะละสังขารอีกานับพันนับหมื่นพากันมาเกาะอยู่เต็มศาลาตลอดถึงลานวัดแล้วต่างก็ส่งเสียงร้องกากาการะเบงเสียงแซ่ไปทั่วธรณีสงฆ์ จวบกระทั่งลมหายใจสุดท้ายหมดสิ้นไปจากหลวงปู่อีกานับหมื่นก็พากันเงียบเสียงเป็นปลิดทิ้งก่อนจะทยอยโผบินปละไปเป็นกลมๆครั้นถึงวันฌาปนกิจสังขารของท่าน รุ่งขึ้นมีพิธีทำบุญอัฐิอีกาฝูงใหญ่เป็นหมื่นเป็นพันได้บินมารวมกันเป็นกลุ่มที่วัดอีกคำรบหนึ่งอันเป็นคำรบสุดท้าย พวกมันมาจับอยู่บนเชิงตะกอนที่ลานวัดบนหลังคาศาลาการเปรียญ จนอาจกล่าวได้ว่าวันนั้นทั่วบริเวณวัดดำมืดไปหมดด้วยสีขนของอีกา จากนั้นพวกมันก็รวมตัวเป็นขบวนใหญ่บินวนเหนือเชิงตะกอนเผาศพครบสามรอบก่อนจะโบยบินแยกย้ายไปทุกทิศานุทิศนับตั้งแต่นั้นจนปัจจุบันไม่เคยมีการนัดชุมนุมครั้งใหญ่ของนกกาที่วัดพระญาติการามอีกเลย อันแสดงให้ประจักษ์ว่าหลวงปู่ท่านมีเมตตาธรรมเปี่ยมล้นอย่างแท้จริงเป็นที่เคารพรักของชาวบ้านชาวเมืองตลอดถึงนกกา เปรียบประหนึ่งโพใหญ่ที่เคยให้ร่มเงาแก่สรรพสัตว์ที่หนีร้อนมาพึ่งเย็น ให้เข้าถึงความร่มเย็นเป็นสุขทุกทั่วหน้ากัน สมดังพุทธดำรัสของพระบรมศาสดาที่ตรัสถึงอานิสงส์ของเมตตาธรรมดังนี้ ดูก่อนภิกษุอันเมตตาเจโตวิมุตติที่บุคคลสั่งสมไว้ดีแล้วจะได้อานิสงส์แปดประการคือ นอนเป็นสุขตื่นก็เป็นสุขไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของคนทั้งหลายเป็นที่รักของอมนุษย์ มีภูตผีปีศาจเป็นอาทิเทวดาปกปักรักษาไม่ถูกไฟไหม้ไม่โดนวางยาพิษไม่ต้องคมศาสตราอาวุธเมื่อยังไม่ได้บรรลุมรรคผลในชาตินี้ตายแล้วจะเกิดเป็นพรหมบนพรหมโลก ท่านผู้ฟังทั้งหลายอันสังฆประวัติโดยย่อที่นำมากล่าวถึงนี้ เป็นส่วนหนึ่งของคุณงามความดีที่หลวงปู่กลั่นธัมมโชติแห่งวัดพระญาติการามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเคยฝากไว้ในหัวใจสาธุชน หลวงปู่ถือกำเนิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย เมื่อเติบโตใหญ่พอสมควรได้ร่ำเรียนหนังสือไทยหนังสือขอมณสำนักวัดประดู่ทรงธรรม พระอาจารย์ของท่านคือหลวงปู่ม่วงผู้มีชื่อเสียงโด่งดังทางสมถวิปัสสนากรรมฐานผ่านการธุดงค์ผจญอาถรรพ์ป่าดิบดงดำมาอย่างโชคโชน มีพุทธาคมเข้มขลังเป็นเลิศเคยจัดสร้างตะกรุดพิชัยสงครามถวายแด่ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้ามาแล้ว เมื่อมีพระอาจารย์เรืองวิทยาคมถึงเพียงนี้ศิษย์เอกเจกเช่นหลวงปู่กลั่นธัมมโชติย่อมเข้าถึงความรู้ในทางธรรมชั้นสูงไม่เป็นสองรองใคร เมื่อร้อยกว่าปีก่อนอันเป็นยุคสมัยของท่านคนไทยส่วนใหญ่ยังนับถือผีสางนางไม้ชื่นชอบทางไสยศาสตร์มนต์ดำ การชักจูงพวกเขาหันมานับถือพระศาสนาอย่างถูกต้องจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องแสดงพลังอำนาจจิตบวกกับพุทธาคมให้เหนือกว่าเข้มขลังกว่าคณาจารย์นอกศาสนา เมื่อชาวบ้านเขามั่นใจได้ว่าท่านเป็นพระดีพระขลังเหนือกว่าคณาจารย์ใดๆการสอนสั่งเรื่องกฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วพวกเขาทั้งหลายก็ย่อมจะเชื่อฟังเต็มร้อย นี่คือกุศโลบายธรรมของหลวงปู่กลั่นหนึ่งในจำนวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีลมหายใจ ซึ่งเคยเป็นความภาคภูมิใจของสาธุชนชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา